สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ วันนี้เราจะทำขนมจากมันสำปะหลัง วิธีทำง่ายๆนะคะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ มันสำปะหลังล้าง แล้วก็นำมาลอกเปลือกออกนะคะ สับเป็นชิ้นเล็ก และนำไปนึ่งจนสุกใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ จากนั้นเราก็จะนำมาขยำให้ละเอียดเลยนะคะ บีบขยำในขณะที่ยังอุ่นๆอยู่จะทำให้บีบละเอียดเนียนง่ายขึ้นค่ะ เติมเกลือเล็กน้อย แล้วก็น้ำตาลทรายประมาณ สองถึงสาม ช้อนนะคะ ชอบหวานมากหวานน้อยก็เติมได้เลยค่ะ ผสมให้น้ำตาลทรายละลายดีนะคะ ขั้นตอนนี้เราชิมได้นะคะ ถ้ายังไม่หวานก็เติมน้ำตาลได้ค่ะ จากนั้นก็จะปั้นเป็นก้อนกลมหรือว่าแบนๆเล็กน้อยแบบนี้ก็ได้นะคะ ปั้นจนหมดแล้วเราก็มาทำส่วนผสมของแป้งกันต่อค่ะ แป้งทอดกรอบนะคะ ก็จะใช้ประมาณ สาม ช้อน แล้วก็เกลือเล็กน้อยค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำปูนใส แล้วก็ผสมให้มีความข้นเหลวประมาณนี้นะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนค่ะ ใช้ไฟกลาง แล้วก็นำมันมาชุบแป้งทอดได้เลยค่ะ ใช้เวลาในการทอดไม่นานนะคะ เพราะว่ามันของเราก็สุกอยู่แล้วค่ะ แค่รอให้แป้งกรอบเหลืองก็ใช้ได้นะคะ คอยเคี่ยคนกลับด้าน จะได้สุกเสมอกันค่ะ บ้านใครมีมันสำปะหลังแล้วไม่รู้จะทำอะไรทานกันนะคะ ก็ลองนำมาทอดแบบนี้ค่ะ ทานเล่นๆอร่อยดีนะคะ แป้งจะกรอบค่ะ เนื้อในก็จะนุ่มฟูเลยนะคะ สุกแล้วก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมัน ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ มันสำปะหลังชุบแป้งทอดกรอบ อร่อยดีค่ะ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ มันที่เราใช้นี่เป็นมันสำปะหลังสีเหลือง ไม่ใช่มัน ห้า นาทีนะคะ ก็จะได้สีสวยประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ